ครับผมบรรยากาศกงสุลไทยพี่น้อง บ่ได้มาโดนในรอบ เกือบสิบปีนะครับก็คนไทยกับสิหลายนะครับนางด้นออกมาหอดเอ่อ หน้า กงสุลนะครับ ท่านกงสุล จัดเอ่อ งานสงกรานต์นะครับปีนี้พี่น้อง ครับบรรยากาศพี่น้อง อ่ะวันนี้มากันครับ เพื่อนร่วมงานหาคนนะครับมีป๋าทองกำมลครับ เอ่อ ลูกเอกเทวันนะครับผม อู้ เคยมาถ่ายคลิปแต่แต่โดนแล้ว
ห้าสิบบาท thank you ใหญ่
บ่คิดว่า ก็
thank you แล้วมึงมึง
ว่าอะไร
ห้าสิบ
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในครับผมว่า เอ่อ มีอย่างแน่นะครับผม เมื่อหลายปีที่แล้วเขาสิมีเอ่อมวยทะเลมีอย่างอ่ะนี่ มีการทำบุญสงกรานต์อย่างต่างๆนะครับผม บรรยากาศคนไทยพี่น้อง คนไทยไปทำงานอยู่นี่แน่ ติดตามสามีมาแน่พี่น้อง บรรยากาศ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งขวานะครับผม ได้อย่างกับมานั่งกิน น้ำกันนะครับเป็นบรรยากาศอบอุ่นมากนะครับผม นี่มาข้างในเราพี่น้อง อาหารเยอะแยะเลยพี่น้อง จัดรายการอย่างผมก็ไม่รู้กัน
เอาไปส่งน้ำพักมันไหม
เอ้า มีมีสงน้ำพระด้วยวะ อ๋อไม่ไม่มีตลาดนัดนี่ นี่ตลาดอ๋อเขาขายหนึ่งครับ โอ้อาหารเยอะแยะเลยพี่น้อง เป็น เป็นก๋วยจั๊บเนาะเป็นหมูพี่น้อง ครับ พี่น้องบรรยากาศ อาหารเยอะแยะเลย ข้างคนพี่น้องเอาเพื่อนไปไหนเราเมื่อกี้นี่ อย่างเมืองเขามีอย่างขายเนี่ยโอ้มีเป็ดพะโล้ด้วยพี่น้องผู้เฒ่ากินเป็ดพะโล้มา นั่นนี่ก็มาพ่อเป็ดพะโล้เป็ดย่างเป็ดพะโล้ โอ้สุดยอดเลย
เอ่อพะโล้ตอนนี้จะเป็นเอ่อครึ่งตัวเอ่อตัวหนึ่งใช่ไหมฮะอ่าร้อยแปดสิบครับกากไอ้ครึ่งตัว ตัวเนาะ สักครู่นะครับแป๊บนึงอันนี้เขาเลาะ
เป็ดพะโล้พี่น้อง ไปส่งน้ำพระกัน อาหารเยอะแยะลูกชิ้นย่างก็มีนะครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรเนาะนี่
ขายข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ
เม อ๋อข้าวเหนียวหมูทอดนะครับอ๋อ
ข้าวเหนียวหมูทอดยำไส้ตันยำหูหมูยำปลาหมึกจ้า
ครับ แม่ค้าน่ารักมากเลยครับ มีอาหารเยอะแยะเลยพี่น้อง ครับ บรรยากาศ แม่ค้าคนที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ
คนที่ไหนครับ
รอนค่ะ
คนอุดรอ๋อ โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับแม่ค้าคนอุดร ไปตายถอยเอ่อ หลังตามน้องๆนะครับผม เดี๋ยวไปสรงน้ำพระกันก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ร้านผัดไทยพี่น้อง คนที่ไหนครับนี่ สวัสดีครับคนที่ไหนครับนี่ เป็นคนสุโขทัยอ๋อ <laughs> นี่ครับโอ้มาจากขอนแก่นครับผมเมนูอาหารเยอะแยะเลยกุ้ง
ของเราผัดไทยอันดับหนึ่งของดูไบเลยนะ
ผัดไทยกุ้งสดอืมเปิดร้านเปล่าครับนี่
เปิดครับอยู่ที่ครัวไทย
อยู่
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ซาจ้าแล้วค่ะ
อยู่ซาจ้า
ใช่
ยังยังยังไม่รู้เลยว่ามี <laughs> มาอยู่นี่นานแล้วเพิ่งรู้ว่ามีอาหารร้านไทยอยู่ที่ซาจ้า
ตอนแรกตอนแรกก็อยู่ที่ดูไบนี่แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปเปิดเป็นร้านเป็นร้านใหญ่
อ๋อเป็นร้านใหญ่
จ้าค่ะตอนนี้ว่างๆลองไปทานได้ค่ะ
อ๋อ
search ใน Google ขึ้นเลย
ครับ ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปอุดหนุนครับ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ของเราโฆษณาในสายการบินเอมิเรตด้วย
อ๋อครับผม ในลงช่อง YouTube ครับลงช่อง YouTube
ขอบคุณนะคะ
ครับผม อันนี้เป็น สรงน้ำพระพี่น้อง จัดประเพณีสงกรานต์เล็กๆหน่อยอยู่สถานกงสุลไทยนะครับ บรรยากาศพี่น้อง เรียบร้อยแล้ววะ ได้เห็นไหมผมไป เอาไทยนะ
ฮะ นี่นี่นี่
อ๋อ ส่วนจากคนอุดรครับผม เดินย่างไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างหุ่นกันไม่ยังครับผม โอ้ทางนี้มีอย่างขนมมี ของหวานมีอย่างแน่พี่น้อง อันแน่ <laughs> อันนี้มีอะไรเอ่ย
Enjoy your meal, sir.
โอ้อันนี้เป็นของหวานเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงผัดกะเพราด้วยพี่น้อง
This one.
ครับ ส่วนมากก็ เป็นร้านอาหารไทยเขาเปิดอยู่นี่นะครับมา เอ่อ บริการ งานสงกรานต์นะครับ โอ้บรรยากาศพี่น้อง คนหลายอีหลีพี่น้องนะครับล้วนแล้วก็ได้มาถ่ายพี่น้องในเบิ้งนะครับ พี่น้อง มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องโอ้ ครับ เลือกกินไม่ถูกเลย นี่เป็นอะไรเป็น น้ำตก อ่ะ เป็นน้ำตก น้ำตกหมู <laughs> ยูทูบเบอร์เจอกันตรงนี้ <laughs> เจอกัน <laughs> ครับ สาวไร้นะพี่น้อง นี่จะเป็น ลูกชิ้น ถ่ายคลิปเบิ่งยาวๆกันเลยนะครับผม เป็นพวกของหวานเขากล้องอย่างต่างๆนะครับมีแหนมด้วยพี่น้องโอ้มีแหนมแหนมสวัสดีครับ
ค่ะ
แม่ค้าคนที่ไหนเนาะครับนี่
ค่ะ
แม่ค้าคนที่ไหนครับนี่
แม่ค้าคนพิษณุโลก
อ๋อมาอยู่ดูไบนานยังครับ
ขายยี่สิบทุกอย่างเลยนะคะ
มาอยู่ดูไบนานยังครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้ยี่สิบปี <laughs> เปิดร้านแถวไหนครับนี่ อ๋อ
ก็เปิดขายตามที่กงสุลแล้วก็ส่งตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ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 
มีออเดอร์ก็ไปส่งเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ถ้าออเดอร์มาแล้วก็ไปส่งตาม
อ๋อครับครับผม
ค่ะ
เลือกกินไม่ถูกเลย นี่อะไร
เราได้เที่ยว
เป็น โอ้เลือกกินไม่ถูกพี่น้อง นี่เป็น <coughs> ส้มตำ โอ้เดี๋ยวขอทายหน่อยครับ นี่ครับ น้ำลายแตก สองครกสามครกเลย <laughs> อันนี้ อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ไม่ใช่แกงปลาช่อนนะคะ
<laughs> แกงแกงแกง แกงเขียวหวานล้วนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไก่ล้วนเลย โอ้น่ากินมาก
เดียว
มาก ครับแม่ค้าคนที่ไหนครับ แม่ค้าคนที่ไหนครับเนี่ย
คนลาดลีค่ะ
คนลาดลีอ๋อมีทุก มี สี่ของมาทำนางกินครับข้างในคนเต็ม นี่ของนางครับผมบรรยากาศ โอ้ ครับ บรรยากาศพี่น้อง นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับผม นั่งกินอยู่นี่นะครับ นี่บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับผม ไปกันนั่งอยู่นี่พี่น้อง